ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
มาถึงสดๆร้อนๆเลยครับผมกำลังรื้อเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมวันนี้ก็ มีสินค้ามาจัด โปรโมชั่นให้ละกันครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับ วันนี้ได้เป็นสินค้ามาทีละชิ้น2ชิ้นครับพี่น้องได้มาไม่เยอะ ชื่นชอบตัวไหนก็โทรมาแล้วกันนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้ วันนี้มีไมค์พี่น้องนะครับเป็น UR12D นะครับตัวนี้ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะนี่นะครับไมค์เอี่ยมเลยกำลังทดสอบให้พี่น้องอยู่เลยนะครับนี่ดูไมค์พี่น้อง นะฮะดูลูกไมค์ก่อนพี่น้อง ทรงไมค์ครับ สวยไหม นี่ครับผม เหมือนนักร้องมืออาชีพใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้เป็น UR12D นะครับผมนี่นะครับอันนี้ นี่เจ้าตัวเครื่องเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับผมโลไหมพี่น้อง สวยงามนะฮะเสียงดีด้วยนะมีชุดย้ายเสาให้ด้วยนี่กำลังเทสเลย เช็ค ทดสอบเช็ค one two one two ทดสอบ low test low 3 4 5เช็ค one two โอ้ เสียงดีจริงๆครับพี่น้องนี่นะครับลองอีกตัวหนึ่งครับผม เช็ค one two ทดสอบ low test low 3 4 5เช็ค one two เดี๋ยวขออนุญาต วัดระยะให้นิดหนึ่งนะครับผมทดสอบก่อนนะครับ มา10 เมตรก่อนครับพี่น้องนะฮะประมาณ10 เมตรนะครับตรงนี้ เช็ค one two ทดสอบเช็ค one two ได้ยินนะครับ มาสัก15 เมตรครับผม ว่าจะหลุดไหมนะครับเดี๋ยวราคาค่อยฟังครับไม่ถึง 3,000 พี่น้อง เช็ค one two ทดสอบเช็ค one two 15 เมตรได้อยู่ครับพี่น้อง เอา20 เมตรพอครับผมราคาไม่ถึง 3,000 อ่ะประมาณ20 เมตรครับผม เช็ค one two ทดสอบเช็ค one two เช็ค one two สบายครับพี่น้องนะฮะ ลูกไม้สวยมากครับผมนี่นะครับผม ดำทมิฬเลยครับผม20 เมตรไม่มีหลุดครับผมเทสแล้วเมื่อกี้ นะฮะ ราคาพี่น้อง 2,450 บาทครับผม ใครเอาโทรมานะครับ มือหนึ่งนะครับตัวนี้ยังไม่โดนไฟนะครับ ขอบคุณเจที่ส่งมาให้รีวิวด้วยแล้วกันครับผมนะฮะแล้วก็จะมีโค้ดนะครับ นี่นะฮะ เช็ค one two เช็ค one two ทดสอบเช็ค one two โอ้โห เสียงดีครับพี่น้อง check one two นี่นะครับ UR 12D นะครับ รูปทรงเขาสวยนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับผม นี่นะฮะ มองเห็นไหมพี่น้อง มันย้อนแสงอะ่ะ มาดูกล่องกันหน่อยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ลูกไม้ขออนุญาต test แล้วเด้อพี่น้องนี่ เปิดให้ 2 ตัวเลยนะครับ นี่ลูกไม้นะครับ มีในส่วนของถุงมาให้แบบนี้ มียางกันกลิ้งให้ครับผม มีกล่องอะแดปเตอร์ มีฐานนะครับ กล่องเขาก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ นะครับ สวยงามนะฮะ ส่วนรูปลักษณ์ของเขาก็จะมาแบบนี้ก็จะมีชุดย้ายเสาให้นะครับ นี่ เอาพี่น้อง จัดเลยไหมนะครับ ในราคา 2,450 บาทครับผมใครเอาเจ้า UR 12D นะครับผมชุดย้ายเสาครับ แล้วก็ถ้าว่า พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ขอสงวนราคาอยู่ที่ 2,550 บาทครับพี่น้อง เมื่อกี้ test เล่น ๆ เบื้องต้น 20 เมตรไม่มีหลุดนะครับผม เจ้า UR นะครับ ใครเอาแชทมาเด้อ นี่ครับผม ยังไม่เคยโดนไฟนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม UR 12D นะครับ ตัวนี้ได้ในราคา 2,450 บาทครับผม New Back ครับพี่น้องหน้าขาว cross มือหนึ่งตัวนี้ มีเข้ามา 2 ตัวนะครับ เป็น New Back หน้าขาวนะครับ cross 3 ทาง 2 ทางก็ได้ 3 ทางก็ได้นะครับ ถ้าเล่น 2 ทางก็กดด้านหลังเอานะครับ นี่แกะกันใหม่ ๆ เลยครับผมวันนี้ได้มา 2 ตัวนะครับ เป็นสินค้ายังไม่เคยโดนไฟ เอามาให้พี่น้องตัดสินใจในการเอาไปใช้งานกันนะครับ 1,200 บาทครับพี่น้อง แบรนด์ของ New Back เด้อพี่น้องนี่นะครับผม New Back เสียงดีนะ มือหนึ่งนะครับผมตัวนี้ยังไม่เคยโดนไฟนะครับผม 1,200 บาทครับพี่น้องฟังไม่ผิด 2 ตัวใครเร็วใครได้ครับ ปลั๊กไฟมี delay นี่พี่น้องนะครับ ตัวนี้เหลือ 1 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ใครเอาตัวนี้ได้ 1,300 บาทนะครับ เหลือตัวเดียวนี่นะครับผมสวิตช์เขาเปาะเปาะเลยนี่นะครับมี delay ให้ 1,300 บาท ตัวนี้ปลั๊กใหญ่นะ นี่พี่น้องปลั๊กนี่ ใหญ่เลยครับผม มาดูในส่วนของ mix กันหน่อยครับผมนี่เป็นมิกเซอร์นะครับ New Back อันนี้เหลือมาทั้งหมด 3 ตัวล็อตนี้ได้มา 3 ตัวนะครับ ใครเอาเดี๋ยวมาดู หน้าตาเขาหน่อยนะครับ เป็นยังไงนี่นะครับเป็น 16 DSP แบรนด์ของ New Back นะครับ ตัวนี้มี Equalizer มีเป็น เขาเขียนมาว่าเป็นเอฟเฟกต์อ่ะพี่น้องนะครับเขาเขียนมาว่าเป็นเอฟเฟกต์นะก็มี 16 โปรแกรมนะครับเลือกเอามีปุ่มอัดเสียงบลูทูธหูฟังมี aux ให้นะครับ aux มีช่องหนึ่งแล้วก็ parasitic ก็มี high mid low gain จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ gain อันนี้ pan pan ก็คือซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้มีปุ่ม mute นี่นะครับผมมีในส่วนของปุ่ม phantom นะครับไฟ 48 โวลต์สภาพสวยได้มา 3 ตัวนะครับตัวนี้เดี๋ยวลอง test หน่อยนะครับ test ใหม่เมื่อกี้นั่นแหละนะครับนี่นะครับ
เช็คทดสอบ เช็ค one two เช็ค one two
โอ้โหนะฮะไมค์ก็เสียงดี mix ก็เสียงดีนะครับตัวนี้ไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,850 บาทครับพี่น้องฟังไม่ผิดครับผมมีฟังก์ชันครบนะครับเอาไปเปิดฟังในบ้านได้สบายเลยครับหรือว่าจะออกงานก็โอเคนะอันนี้เบอร์ 10 นะครับ
เช็ค one two ทดสอบเช็ค one two
เดี๋ยวเราอันนี้จะออกเป็น Echo นะครับเดี๋ยวเรามาดูประมาณสักเบอร์ 1 แล้วกันนะครับผมแล้วก็กดนะครับป๊อกนี่นะฮะ
เช็คเช็คทดสอบ
อันนี้ไม่มีอะไรออกเลยเบามากนะครับขึ้นนิดนึงเอาเป็นเบอร์ 4 แล้วกัน
เช็คทดสอบเช็ค
จะออกเป็นก้องๆครับพี่น้อง
เช็ค one two เช็ค one two ทดสอบ
Low test check one two นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะครับปรับขึ้นอีกเบอร์ 7ไหมเบอร์ 7อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องหมุนแล้วก็กดนะครับกดป๊อกลงไปนะครับผม
เช็ค
อันนี้ออกเป็นเหมือน small room ครับผมออกเป็นก้องๆพี่น้อง
เช็คทดสอบเช็ค one two
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เสียงไมค์จาก 12D นะครับผมนะฮะโอ้นะครับผมให้ไวเลยเด้อพี่น้องเด้อ 12D นะครับ
เช็ค one two
นี่นะครับอันนี้ไมค์ที่ test ให้พี่น้องเลยนะครับแกะมือหนึ่ง test ให้ดูเลยนะครับ mix 1,850 บาทเป็นของ New Back นะครับเล่นบลูทูธได้ USB ได้มี aux มีหูฟังนะครับเสียบได้ทั้ง jack phone XLR ตัวนี้รองรับทั้ง jack phone แล้วก็ XLR ในตัวเลยนะครับ 1,850 บาทรวมจัดส่งค่าจัดส่งทุกชิ้นบวก100นะครับตัวนี้รวมส่ง 1,950 ตัวนี้รวมส่ง 1,400 ตัวนี้รวมส่ง 1,300 ตัวนี้รวมส่ง 2,550 บาทนะครับชอบตัวไหนกันดีครับพี่น้องนะฮะจวดเลยไหมเอาไหนๆก็ติดคลิปมาแล้วนี่ CNC ครับผม Equalizer สไลด์ยาว 2 ชั้น สวยๆครับผม 1,850 บาท แล้วก็ power นะครับ ตัวนี้ขับ 15 นิ้วข้างละ 2 สบาย กล่องสวยนะครับ 3,500 บาทครับพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็มีเจ้าแอมเฟสนะครับผมนี่นะครับแอมเฟสตัวนี้ได้ในราคา 3,900 บาท 15 ข้างละ 2 switching สวยๆเลยครับผมนี่นะฮะแล้วก็มีสายไม้เด้อสายไม้ CM ครับพี่น้องนี่นะครับจะทำเป็นสายสัญญาณก็ได้หรือว่าจะเป็นสายไม้50 เมตรนะครับตัวนี้เป็นของ CM อย่างดีเลยนะครับ 1,000 บาทต่อเส้นผมมีอยู่ 2 เส้นนะครับเอาคลิปนี้เอามารีวิวให้ประมาณนี้ชื่นชอบตัวไหนเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยไม่รีบมาเอาเด้อพี่น้องใครที่ไม่ทัน UR 24D รอบที่แล้ววันนี้มีเจ้า 12D มาแทนแล้ว สภาพสวย UR 24D ไม่มีย้ายเสานะ แต่ตัวนี้มีย้ายเสาให้ด้วยแจ๋วจ้าบพี่น้อง
Check one two ทดสอบทดสอบ
นะเดี๋ยวเช็คอีกตัวหนึ่งก่อนครับผม
Check one two ทดสอบทดสอบ Check one two Check one two
โอ้โหนะฮะชื่นชอบตัวไหน จัดเลยครับพี่น้อง step down มาเลยเด้อ 100M นะครับตัวนี้ 7,500 บาท ปลั๊กไฟ 500 พี่น้อง นี่มีใครสนใจไหมปลั๊กไฟ 500 พร้อมตัวนี้เลยนะเนี่ยพร้อมไอตัวสายใหญ่นี่เลยนี่นะครับให้ 500 บาทครับพี่น้อง สนใจตัวไหน add ไลน์หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันครับประมาณนี้ สวัสดีครับ